ทำงานดี ไม่เงินเดือนเท่าเดิม เงินเดือนไม่เพิ่มนะ
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าไม่บอกก็ตัดเงินเดือนนะ
ใจร้ายสุดๆ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในห้อง Zoom ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค YouTube สักครู่นะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่เนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเรานะครับ โอเคมาเรียบร้อยแอดมิน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ 16 มีนาคม 2565 ครับ เรากลับมาอัปเดต บทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับ ทั้งเก่า และก็ใหม่ หากยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็มีโปรกันอยู่ด้วยใช่ไหมครับเป็นไม่ใช่โปรสิต้องบอกว่าเป็นการสนับสนุนสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามเรากันมาอย่างยาวนานนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกับเรานะครับก็ทาง Goo Invest มีแจกทุนอยู่ด้วยนะครับทุนในการเทรดฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ทาง LINE แอดได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมรับชมในห้องซูมนะครับก็สามารถกด ลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ในการเข้ากลุ่มรับชมห้องซูมกันอยู่ในกลุ่ม Open Chat ของเรานะครับ มาเข้าสู่เนื้อหา วันนี้ของเราดีกว่าครับต้องบอกว่าตลาดยังเงียบเหงาอยู่นะครับ วันพุธแล้วแต่ก็จริงๆก็ อย่างที่เราคุยกันนะอย่างที่เราเตรียมใจกันนะครับจันทร์ อังคาร พุธไซด์เวย์ ก็ รับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ช่วงวันพุธ พฤหัสและศุกร์เนี่ยต้องบอกว่าช่วงพุธเนี่ยจะเป็นช่วงไซด์เวย์ ที่คุยกันถูกไหม เพราะนั้นก็ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับผมเองก็วางเลยครับวันนี้ออกข้างนอกเลยครับ ตลาดเห็นนิ่งๆแบบนี้แล้วช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ต้องบอกว่าวางเลยครับรอรับไซด์เวย์เดี๋ยวรอ ปรับฐานตั้งฐานให้เรียบร้อย เบรก1930กลับมาได้เดี๋ยวต้องมาวางแผนมาปรับกลยุทธ์กันต่อ แต่ต้องบอกว่าลองให้มันเดินก่อน 1930 อาจจะกลับขึ้นมา take สัก 1940 50 แล้วรอดูการพักฐานก่อน สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ รบกวนปิดกล้องให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ก็ต้องบอกว่า รอดูการพักฐานก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเล่นนั่นแหละ ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งกลับมาได้ในสัปดาห์นี้หรือเปล่าต้องรอติดตามนะครับ เดี๋ยวภาพของระยะสั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ไปดูภาพยาวกันก่อนนะครับ สิ่งที่เราติดตามสิ่งที่เรารอคอยทำไมถึงรอ 1950 นะครับทำไมถึงรอการกลับมาที่ราคา 2,000 ต้องมาดูที่ภาพเดือนครับ ภาพเดือนต้องบอกว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้าแหละครับยังไงซะสัปดาห์นี้ต้องส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามาให้ได้ในภาพของสัปดาห์เพื่อที่จะส่งภาพของเดือนกลับขึ้นมาปิด ที่มองไว้ก็ราวๆสัก 2,000 ตัวเลขกลมๆสำหรับภาพเดือนจะดีมาก นะครับจะดีมากต้องบอกว่าจะดีมากเพื่อที่จะส่งในเดือนหน้าให้ไปต่อนะครับนี่คือภาพเดือนที่รออยู่ผมจะยังขอไม่ลงรายละเอียดละกันเพราะคุยไปก็ต้องบอกว่า คุยในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นถูกไหมแล้วก็คาดหวังคาดเดากันไปต่างๆนานาเนี่ยผมบอกว่า ตัวผมเองจะเพ้อเจ้อซะเปล่าๆใช่ไหมจินตนาการเยอะนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปมองลึกจนกว่าที่ภาพเดือนจะปิดครับวันเสาร์แรกของสัปดาห์ วันเสาร์แรกของเดือนเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันครับ ภาพของสัปดาห์ครับอย่างที่ผมบอกแหละว่าเดือนเนี่ยเราลุ้นให้ขึ้นมาปิดแถวๆสัก 2,000 ใช่ไหมเพราะนั้นจะไป 2,000 ได้ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับ ต้องกลับมายืน 1950 ให้ได้นี่คือภาพของภาพใหญ่ที่เราติดตามกันอยู่เพื่อที่จะจบ pattern ในลักษณะที่ pattern นี้ครับ จบ pattern นี้หรืออาจจะเป็นแดงก็ได้นะครับเพื่อที่สัปดาห์สุดท้ายคาดหวังที่จะบวกต่อในสัปดาห์ที่4ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสัปดาห์ที่3ซึ่งถ้าสัปดาห์ที่3ไม่จบมาแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่4โอกาสขึ้นเปอร์เซ็นต์ของการบวกต่อก็จะน้อยลง มีโอกาสไหมมี แต่ถ้าราคายืน 1950 จะสวยกว่าแล้ว body ของแท่งเทียน pattern หรือรูปแบบแท่งเทียนมาแบบนี้เนี่ยทำให้โอกาสของสัปดาห์ที่4ที่จะบวกขึ้นไปยาวๆเนี่ยก็จะสูงขึ้น นะครับเพราะนั้นนี่คือภาพที่เราติดตามกันอยู่นะเพราะนั้น ในช่วงสัปดาห์ที่3ตอนนี้เข้าสู่วันพุธนะครับเรามาซูมสัปดาห์ที่3กันสักนิดหนึ่งครับสัปดาห์ที่3ต้องบอกว่า เราลุ้นการที่ให้ราคาเนี่ย body หางยาวๆแบบนี้ถูกไหมซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงของวันพุธที่เราตามกันมาวันจันทร์อังคาร วันพุธเนี่ยถ้าปิดโดจิมาต้องบอกว่ามีลุ้น หรือราคา sideway วันพุธเนี่ยต้องมีลุ้นเพราะอย่างที่ผมบอกเทแล้วก็อาจจะติด sideway สักวัน2วันแล้วก็ยกกลับมาปิดให้ได้1950เนี่ยจะดี ถูกไหมเพราะนั้นตอนนี้เข้าสู่วันพุธเริ่มเห็นการ sideway ครับต้องบอกว่ามีลุ้น นะต้องบอกว่ามีลุ้นแต่อาจจะ sideway ต่อเนื่องครับในวันพฤหัสได้ไหมก็ได้อาจจะมาทรงนี้ได้ไหมก็ได้อาจจะมีการล้น low เล็กน้อยได้ไหมเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ทีนี้การวิเคราะห์เนี่ยถ้าเกิดมองในภาพ day เราเล่นกันดูกันแท่งต่อแท่งเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกล่ะ ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยต้องให้ราคาหลุดครับหลุด1930ขึ้นมายืน body สวยๆเดี๋ยวไปมองใน pattern ของ4ชั่วโมงจะเห็นชัดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้วันพุธอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ครับ ถ้าปิดมาแบบนี้ต้องบอกว่ามีลุ้นสำหรับภาพที่ผมมองก็คือมาตรงนี้ครับ และให้แท่ง week เป็นสัญญาณกลับตัวเข้ามา อันนี้คือภาพที่มองอยู่สำหรับ week นี้ครับ น่าลุ้นน่าติดตามครับ แต่ยังไงซะก็ตามตอนนี้เพิ่งจะ 3 ทุ่ม กว่าตลาดจะปิดก็ร่วมๆ ตี 2ถูกไหม เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ จะบวกทะลุขึ้นมาเลยทะลุ1930เกินนี้เลยก็ยังได้ นะครับเพราะนั้นยังไงซะต้องขอสรุปต้องบอกว่าในภาพรวมนะครับตั้งแต่ day week และก็เดือนผมยังให้น้ำหนักของ up trend อยู่นะครับ ต้องบอกว่ายังเป็น up trend อยู่ และต้องบอกว่า โดยเฉพาะ week และเดือน <coughs> week และเดือนผมยังมองว่าเป็น strong trend อยู่ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีถ้าพรุ่งนี้และวันศุกร์ ถูกซื้อกลับมามีโอกาสที่จะไหลต่อสัปดาห์หน้าแบบเต็มเต็ม week เดี๋ยวไปเปิดภาพ4ชั่วโมงสักนิดหนึ่งครับ การวิ่งแบบเต็ม week ลักษณะเป็นแบบไหนที่เราเคยเจอมานะครับใครที่พอจำกันได้สัก2สัปดาห์ที่แล้ว เราจะเห็นราคาวิ่งกัน หลับหูหลับตาวิ่งแหละครับต้องบอกว่าหลับหูหลับตาวิ่งกันเลยทีเดียวปรับตัวนะครับจาก1880เนี่ยขึ้นมาถึง1950ได้ วิ่งกันประมาณ70เหรียญ ทองคำ ซึ่งถามว่าแปลกไหมจริงๆผมว่าไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกสำหรับทองคำเพราะว่าเดิมทีราคาก็เทขายลงมาเนี่ยตกประมาณสัก80ถึง90เหรียญอยู่เหมือนกัน ถูกไหมเพราะนั้นการที่จะซื้อกลับขึ้นมา 70 ถึง 100 เหรียญไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทองคำเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าวีคเดือนก็ยังแข็งแรง ตรงเนี้ยสัปดาห์นี้เป็นแค่การพักฐานระยะสั้นเท่านั้นครับ นี่คือภาพที่ผมยังมองภาพนี้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอก D4 ตรงนี้ต้องไม่หลุดเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ราคาไหลลงไหลลงไหลลง แล้วบอกว่าจะยังขึ้นก็ยังไม่ใช่ถูกปะแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตรงนี้คือฟางเส้นสุดท้าย สำหรับการเป็นขาขึ้น ถามว่าต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นระดับ day ขึ้นไป day จะยังยันตัวเป็นขาขึ้นได้ แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยมันน้อยลง อย่างที่ผมบอกถ้าลงมา D4 เนี่ยความแข็งแรงน้อยลงละ การที่วิ่งแบบ strong trend แบบนี้ อาจจะกินเวลาก็คือกว่าจะเจอ wave แบบนี้ อาจจะใช้เวลาสัก3 เดือน นะครับ อาจจะใช้เวลาสัก3 เดือน แต่อย่างที่ผมบอกว่าสัปดาห์นี้ขอยกขึ้นมาก่อน 1950 เนี่ย เพื่อที่ลุ้นสัปดาห์หน้าไปต่อแบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเจออะไรครับ sideway ครับ ซึ่งกินเวลา1 ถึง 3 เดือนนะครับ สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามากันด้วยนะครับ ไม่ต้องช่วยผมเขียนนะครับ เดี๋ยวผมเขียนคนเดียวพอนะครับ เช็คหน้าจอตัวเองด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเพราะนั้นนี่คือภาพที่รออยู่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้วันพุธเนี่ย เริ่มเห็นอาการละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันต่อว่า วันนี้กับช่วงเวลาที่เหลือนะครับ กับพรุ่งนี้จะปรับตัวขึ้นมาได้ไหมทะลุ 1930 นะครับ แล้วยกตัวขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยนะครับ อาจจะมา retest 1950 ก่อนแล้วย่อ แล้วยกอีกทีหนึ่งปิดตัวเองให้เหนือ 1950 จะดีเพื่อทิ้งหางยาวในสัปดาห์ อันนี้คือภาพอย่างที่ผมบอกว่า อันนี้เรารออยู่ D4 ต้องรับให้ได้ แต่ถ้ารับไม่อยู่อย่างที่ผมบอกนะครับ จะเข้าสู่โหมดของการ sideway ซึ่งถ้าเกิดเดือนขออภัยนะครับ สัปดาห์ปิดมาแบบนี้ แล้วเดือน ปิด ออกมาแบบนี้เราเจออะไรครับ sideway และเตรียมรับมือเลยครับ อย่างน้อยๆ5ถึง ต้องบอกว่า3ถึง9ปี3ถึง9ปีครับ cycle นี้เราคุยกันไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วนะครับ ครับโอเคครับ เมื่อวานนี้เราคุยภาพนี้กันไปแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นในภาพกรอบนี้เนี่ย ถ้าสัปดาห์นี้ยันไม่ได้ ต้องปรับแผนวางกลยุทธ์ครับเล่นกันระดับ cycle กันระดับแบบปีเลยครับ cycle ระดับปีเป็นยังไงก็ปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งลงปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งลงนะครับ เล่นกันแบบทรงนั้นไปเลย แต่ราคาก็จะยังอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นตอนนี้เราคิดว่าน่าจะเห็นกรอบกันลางๆแล้วเงินบาทก็น่าคิดว่า จะอยู่ประมาณสัก 32,000 เนี่ยแหละ โลอยู่เท่าไหร่สัก 27,000 แล้วกลมๆ กรอบสักประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท ตีแล้วกลมๆแล้วกันเกาะกว้างนิดนึงนะครับเผื่อเงินบาทแกว่ง แต่ถ้าเกิดกรอบในส่วนของ US นะครับก็คือ 2,070 ครับแนวรับอยู่ 1,650 แล้วกัน นี่คือกรอบที่มองนะครับอันนี้คือกรณีที่ หลุด D4 แล้วก็เดือนต้องบอกว่าหลุด D4 กรณีที่1และก็การปิดในระดับเดือนต่ำกว่า MN3 แบบนี้เป็นกรณีที่2นะครับ ต้องมี2เงื่อนไขนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า อาจจะต้องรอกันยาวๆรอดูกันสิ้นเดือนเลยครับว่าจะตัดสินได้ นะเพราะนั้นยังไงเดี๋ยวตรงนี้เราต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาลงมาเล่นอย่างที่บอกครับ D4 ลงมาเล่นกันอยู่ นะเพราะนั้น ผมเองก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ นิ่งเลยครับต้องนิ่งเลยครับนิ่งเพื่ออะไรรอดูพฤติกรรมต้องบอกว่าในการวิเคราะห์อย่างที่ผมบอก day week และเดือนเนี่ยผมมองเป็น up trend ทั้งนั้นเลย แต่ราคาซึมลงมาทิ้งลงมาทิ้งลงมาแบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าอย่าเอามือไปรับมีดแล้วกัน ใครมองภาพยาววางแผนวางกลยุทธ์ดีๆ ใครเล่นสั้นสาย overtrade แบบเข้ามา buy หนักๆมาเล่นจังหวะย่อแล้วเข้าหนักๆต้องบอกว่าระวังเจ็บตัวได้ ถูกไหมเราคุยกันไปแล้วนะครับตรงนี้เพราะนั้นตอนนี้ผมต้องบอกว่าขา short ขาสั้นงดเล่น ฝั่ง long สวนขึ้นมาเนี่ยงดทุกกรณีไปก่อนนะครับ ในกรอบราคานี้ต้องบอกว่ารอดูการที่ราคาทองคำกลับมายืน1930ก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเล่นกันใหม่ ถ้าไม่กลับ1930ยังไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ อยากจะ short ตาม follow ตามอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่พิจารณาแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองที่ผมยังไม่เล่นหน้า short เลยเพราะผมยังมี ความกังวลว่าราคาจะดีด กลับขึ้นไปปิดเหนือกว่า MN3 ของ Time Frame ระดับเดือนนะครับ เพราะนั้นอันนี้ฝากเอาไว้พิจารณาด้วยสักนิดหนึ่งนะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในค่ำนี้ครับต้องบอกว่ายังมองภาพเดิมยังนั่งนิ่งๆนั่งดูพฤติกรรมราคาทองคำไปก่อนยังไม่ขยับอะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คคอมเมนต์สักครู่นะครับ เสียง YouTube เบามากแอดมินช่วยเช็คหน่อยครับ คุณกุ้งนะครับของคุณกุ้งนะครับคุณกุ้งลองเร่งเสียงดูให้สุดครับว่าเร่งเสียงสุดหรือยังนะครับ คุณสโนว์แมนดูทรงไม่ดีใช่ครับช่วงนี้ราคาไหลลงครับทำโลอีกแล้วล่าสุดทำโลอีกแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่า ผมเองส่วนตัวเองผมก็นั่งนิ่งๆครับรอดูเอาให้มันวิ่งให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเราเห็นทางกลับมาที่ชัดเจนเราค่อยว่ากันใหม่ นะครับต้องบอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมยังมองภาพ ยังรออยู่ตอนนี้ยังรอพฤติกรรมการยกตัวอยู่กลับตัวมาเมื่อไหร่เห็นการกลับตัวเนี่ยต้องบอกว่า ผมยังแพ็คกระเป๋ารอเตรียมขึ้นรถนะครับนะ คืนนี้ข่าวสำคัญช่วงปีก่อนผมจำได้ว่าเฟดบอกจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยตรงไตรมาสหนึ่งแล้วกราฟลงมาฟังเส้นสุดท้ายแล้วด้วยแต่ใจอยากให้ทุบไปหนักๆนะครับเก็บของถูก ผมว่าถ้ามันหลุดแถวเนี้ย ถ้ามันหลุดโซน D4 แถวนี้เนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปากกาผม ปากกาผมหายไปไหน อ่ะโอเคมาละผมมองว่าถ้าราคาหลุด D4 กลัวมันจะขึ้นยากสิครับ ขึ้นไหมมันขึ้นนะ แต่ต้องบอกว่าถ้าหลุด D4 เนี่ย ผมมองภาพ sideway ถ้ายังขึ้นนะ เต็มที่ก็จะเป็น sideway up แล้วคิดดูว่ากว่าที่ราคาจะค่อยๆปรับขึ้นมานะครับ อันนี้ยาก มันจะ คือต้องบอกว่ามันต้องเล่นกลยุทธ์เลยก็คือลงไปรอรับด้านล่าง รับล่างแล้วเล่นกรอบบนซึ่งระยะก็จะได้กันประมาณเนี้ย เล่นกันประมาณเนี้ยอ่ะย่อเก็บ ย่อเก็บเล่นกันระยะแบบนี้ก็เล่นได้ก็เล่นได้นะครับแต่ถ้า เราเก็บแล้วราคากระชากไปเลยเนี่ย อันนี้จะได้ระยะกว่า ก็แล้วแต่ครับชอบคือจริงๆถ้าเกิดเราเข้าใจเราเห็นพฤติกรรมและอ่านพฤติกรรมมันให้ชัวร์ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มันเล่นได้หมดแหละครับ คือตรงเนี้ยผมยังให้น้ำหนักการยืนตรงนี้แล้วหลุดเนี่ยเพราะอะไร ผมยัง wave นี้เป็น wave แรกที่หลุดขึ้นมานะครับเป็น wave แรกที่หลุดขึ้นมาเพราะฉะนั้นมีความคาดหวังค่อนข้างสูงว่าจะหลุดได้ใน wave นี้ แต่ถ้าเกิดหลุดไม่ได้ใน wave นี้เราก็ต้องไปรอกัน wave หน้า ถูกไหมเราก็ต้องไปรอกัน wave หน้าว่า wave หน้าจะหลุดไหมแต่ทีนี้พอตรงเนี้ย จุดนี้เองถ้าลงมาปิดต่ำแบบนี้แน่นอนครับมองเห็นพฤติกรรมการพักฐานละ รอรับกันนู่นแหละครับ1800ไปนู่นเลยครับ รอรับกันตรงนู้นเลย เพราะนั้นถามว่า มันก็จะทำให้ คือในช่วงที่ตลาด sideway ต้องบอกอันนี้ก่อน ในช่วงที่ตลาด sideway จะเล่นยาก ยากกว่าการวิ่งขึ้นไปเป็นเทรนด์แบบนี้ เพราะราคาจะมีการเหวี่ยงสะบัดเล่นในกรอบอะไรต่างๆนานา นะครับมันทำให้เล่นยากกว่าแต่ถ้าเกิดราคาวิ่งแล้วเราเห็นเทรนด์ยกตัวขึ้นมาแบบนี้อันนี้จะเล่นได้ดีกว่า เล่นได้ง่ายกว่า นะครับก็ต้องเอาไปพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นลักษณะของ sideway up ก็เล่นได้แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนไงว่าการเบรกขึ้นมาขาเนี้ยจะเบรกแล้ววิ่งหรือเบรกแล้วจะ sideway ขอให้เห็นทางชัดๆล่ะเราก็วางกลยุทธ์เล่นกันได้ครับ นะยังไงก็ได้ขอให้เห็นทางชัดๆก่อนนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยมา wave แรกหลอกว่าจะไปแล้วทุบลงมาแบบนี้ก็เล่นยากเห็นปะ แต่ถ้าเกิดแบบราคาเนี่ยบวกกันมาต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ต้องบวกเยอะก็ได้ครับแต่เห็นภาพชัดๆนะครับเห็นภาพชัดๆจังหวะชัดๆเทรนด์ชัดๆเนี่ยมันเกาะได้มันเห็นรับชัดเจนแล้วมันกล้าสู้ตรงรับแบบหนักๆได้ นะครับต้องบอกกันแบบนั้นนะซึ่งเดี๋ยวยังไงต้องรอดูก่อนนะครับถ้าราคาไม่สามารถกลับมายืนได้เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องหาแผนหรือถ้าหลุด D4 มาจริงๆจังๆแล้วเนี่ย ต้องปรับแผนวางแผนใหม่ครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยส่วนตัวเองต้องบอกว่าหลังจากที่หลุด W1 มา ใครที่ตามกันมานะครับอย่างที่บอกนะ ผม buy only แล้ว นะครับเดิมทีใครที่ตามมานานกว่า1ปีนะครับ ผม short only มาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งราคาเบรกก็จบถูกปะแล้วหลังจากที่จบแล้วผมบอกแล้วว่า buy only เท่านั้นเอง ย่อมาตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวไปหารับสวยๆหาจังหวะเล่นสวยๆแล้วสะสม buy ใหม่ ก็เหมือนเดิมเหมือนกลยุทธ์ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยด้วยเทรนด์มันยังเป็นลักษณะของการ sideway down แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น up trend แต่มันจะเป็น up trend หรือ sideway up มันจะออกหน้าไหนเท่านั้นเอง ถ้าออกหน้าบนเก็บของเก็บของเก็บของไล่เก็บย่อไม่ต้องเยอะมากแล้วเก็บย่อไม่เยอะมากแล้วเก็บเนี่ยแล้ว run ยาวๆแบบเนี้ยมันจะได้คำใหญ่ แต่ถ้าออกมาในลักษณะของการ sideway up ต้องบอกว่าขายหนึ่งชุดรอย่อแล้วขายอีกหนึ่งชุดแล้วรอย่อแล้วก็ขายอีกหนึ่งชุดแบบนี้ ก็อีกกลยุทธ์หนึ่งแค่นั้นเอง ถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันมาแบบเนี้ย ไอชุดเนี้ยยกย่อแล้วเก็บเพิ่มย่อแล้วเก็บเพิ่มย่อแล้วเก็บเพิ่มแบบเนี้ยมันจะสะสมออเดอร์ได้ครับแล้ว run trend ยาวๆสัก1 ถึง 2 ปีเนี่ยแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะได้คำใหญ่ ถูกไหม มันต่างกัน ถ้าย่อแล้วเก็บย่อแล้วเก็บมันก็ต้องเก็บเป็นชุดนะครับมันก็ต้องเคลียร์ออเดอร์ออกหมดนั่นแหละมันก็เก็บได้ทีละไม้เท่านั้นเอง นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับในกลยุทธ์ในการเทรดแล้วกันนะครับสำหรับภาพยาวนะต้องบอกว่าสำหรับภาพยาวนะครับภาพสั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปดูในออเดอร์กันเอานะครับได้ส่งออเดอร์ตัวอย่างนะครับที่เทรดในกลุ่มอยู่แล้วนะครับก็มี login อะไรเรียบร้อยนะครับ member ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ สัญญาณกลับตัวต้องให้รอดูตอน 1930 ต้องถ้าจังหวะนี้ตรงนี้นะครับอันนี้คำถามจากในห้องซูมนะครับเดี๋ยวผมขอตอบคำถามในห้องซูมสักครู่นะครับ ต้องรอให้หลุดขึ้นมายืน 1930 ครับ ก่อน ให้หลุดขึ้นมายืน 1930 ก่อนครับให้เห็นว่าราคามีการยกตัวปรับขึ้นมาแต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกนะ ขึ้นตอนไหนก็สำคัญ ขึ้นตอนไหนก็สำคัญ ขึ้นคืนนี้ กับขึ้นอีก1 เดือนข้างหน้าต่างกันนะครับ เพราะนั้นในยะที่ผมบอก 1930 เนี่ยมันคือ ในสัปดาห์นี้ ต้องขึ้นแล้วแล้วสัปดาห์นี้ผมมองว่าต้องปิด 1950 ด้วยซ้ำจะไม่ใช่แค่ 1930 ถ้า 1930 เนี่ยจะมองว่าถ้าสัปดาห์นี้ปิด 1930 เนี่ยมองเลยครับว่าเดี๋ยวเดือนไซด์เวย์กันสัก 1-3 เดือนเลย 1-3 เดือนถ้าปิดต่ำกว่า 1930 แต่ถ้าขึ้นมายืนปิด 1950 ได้ในสัปดาห์นี้ ผมมองว่าสัปดาห์สุดท้ายลุ้นขึ้นไปเก็บ 2,000 ครับ เพื่อเดือนจะเป็น body เต็ม แล้วไปต่อในเดือนหน้า ตรงนี้สำคัญ นะครับ timing เวลา ค่อนข้างสำคัญไม่ใช่แค่1930อย่างเดียวไม่ได้ เวลาก็สำคัญครับ เพราะฉะนั้นให้เวลาแค่ สัปดาห์นี้ และสัปดาห์นี้มองต้อง1950ด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่แบบโอ๊ยไป ขึ้น1930อีก2อาทิตย์ข้างหน้าแบบนี้ช้าไปละ เพราะ2อาทิตย์ข้างหน้ามันก็จะขึ้นเดือนใหม่ซึ่งพอเดือนส่งสัญญาณแท่งเทียนที่กดดันมาขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต้องมองภาพกลับไปในทิศทางของการ sideway up แล้วครับ มีโอกาสย่อลงมาในกรอบกว้างๆประมาณ200เหรียญต้องบอกว่ากรอบนี้ประมาณ200เหรียญครับตั้งแต่ 1,800 ถึง 2,070 200 เกือบ300เหรียญด้วยซ้ำ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญถ้างั้นลึกครับนะใครที่บอกว่าเอ้ยอยากได้ลึกๆอยากให้ออเดอร์ลงมาต่ำๆจะได้เก็บของผมบอกมันอาจจะลึกจนคุณบอกว่าขึ้นเถอะจนคุณร้องขออยากให้ขึ้นเถอะนะครับ นะ เพราะนั้นคือต้องศึกษาพฤติกรรมแต่ละช่วงครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะวางแผนแค่เอ้ยลงมาต่ำๆจะเก็บของด้วยจะขึ้นรถด้วย แต่คุณไม่ได้มองเทรนเลยว่าเอ้ยเทรนมันกลับมาเป็นทิศทางของการ sideway แล้ว นะเพราะนั้นอันนี้ฝากไว้แล้วกันครับนะ อ่ะอันนี้จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำในรอบค่ำนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ Trend is king ใช่แล้วรอครับ แต่ว่าคุณเล่นเทรนไหน คุณโปรต้องมาดูว่าคุณโปรเล่นเทรนไหนครับนะเพราะของผมเองจะเป็นเทรนหลักๆเนี่ยจะเป็น day up นะครับเพราะนั้น day up เนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นแค่ในจุดที่ต้องบอกว่าย่ออยู่ นะครับย่อในภาพใหญ่คือจังหวะการย่อกลยุทธ์การย่อในลักษณะของฟิโบนัชชีนี่ยังไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำถูกไหม โอ้ยมันหลายกลยุทธ์ครับคือถามว่ามันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่หลังจากนั้นเนี่ยหลายอย่างนะเพราะนั้นตรงนี้เองก็ยังย่อแบบ โดยปกติแล้ว ย่อนี้มันก็ยังรับได้ถูกไหม มันแล้วแต่ว่าคุณมองภาพไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปฟิโบนัชชีอีกมือใหม่งงครับ เยอะเรื่องเลยครับทีนี้นะเอาเป็นว่าเอาตามที่ผมบอกดีกว่า ถ้ามองตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอ rebound แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับอาจจะเป็นจังหวะแถวนี้แหละแค่ว่าจะมาตอนไหนช่วงไหนนะครับก็ต้องค่อยๆทำกันบ้านกันไปแต่ละช่วงช่วงไหนที่ไม่มั่นใจช่วงไหนที่ราคาพักเยอะไหลเยอะลงเยอะ ก็ต้องถอยตัวออกมาบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกวันนี้ผมก็ปล่อยเลยครับวันนี้ผมแทบไม่ดูด้วยซ้ำออกไปข้างนอกเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะมันไม่มีจังหวะให้เล่น นะผมตามดูแค่1930มาหรือยังวันนี้ ถ้ายังไม่มาผมก็ปล่อย แค่นั้นเอง เอาไว้ตั้งเทรนตั้งฐานขึ้นมาสวยๆเอ้ยเดี๋ยวมาทำการบ้านมาหาจังหวะไล่ดีกว่าระยะทางยังอีกไกลครับถ้าเกิดขา ขึ้น ชุดนี้ยังไม่จบ นะครับ โอเคในห้องก็ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับในห้องซูมไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะ ใน YouTube ถ้าไม่มีเพิ่มเติมก็คงฝากกันไว้เท่านี้นะครับอ่ะผมตัดเท่านี้แล้วกันคอมเมนต์ช้ากว่านี้ต้องหนีแล้วครับนะ <laughs> ก็นี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับก็ลิงก์ Line แอดอยู่ที่รายละเอียดวิดีโอเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ Goo Invest แจกตังค์อยู่ด้วยนะครับหมดเขตแค่พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับตัดสินใจอะไรรีบตัดสินใจนะครับเพราะ Goo Invest เลือดไหลได้ไม่นานครับต้องห้ามเลือด จัดโปรแบบนี้เลือดไหลตลอดนะครับนะก็ฝากเอาไว้ด้วยติดต่อที่ Line แอดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรับทุน ฟรีนะครับทุนเทรดฟรีนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะครับแค่เปิดบัญชีกับเราเท่านั้นเองนะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อได้ที่ Line แอดหรือที่หน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับก็มีโพสต์คอนเทนต์สำหรับกิจกรรมตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับนะก็ลองไปติดตามรับชมกันดูนะครับส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมรับชมในห้องซูมกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยครับก็ ทางผมเองจะส่งลิงก์ในห้องซูมเข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้คงต้องฝากกันไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ